ก็สวัสดีครับเป็นการ Delta Review การรีวิว V E B ศูนย์ หนึ่ง นะผม
นะครับ
กับ clan Tachikaze นะผม ซึ่งคลิปที่ผ่านมาก็คือเรารีวิวตัวกล่องไปแล้วกับการ์ดสุ่มหลังกล่องไปแล้วนะผม
แล้วก็เป็นรีวิว deck เมกาโคโลนีการ์ดของเมกาโคโลนี
การ์ดของเมกาโคโลนี
ซึ่งอันนี้จะมาเป็น Tachikaze
ครับผม คลิปต่อไปเลย อัดกันในเวลาที่ผ่านกันมาอย่างรวดเร็วนะผม
ฮะ นะครับผมนะ งั้นก็ไปดูกันเลย
เออใบแรกนะผมเราก็จะขอเริ่มรีวิวกันที่ Accel Marker skill Accel ก็คือเมื่อการ์ดเกรดสามนะผมที่มีอ่า Accel Marker ตรงนี้ ride ทับลง van นะผมสามารถเอา Accel เนี่ยลงช่อง van ได้ skill ของ Accel ก็คือเพิ่มช่อง rear guard หนึ่งช่อง ใน turn ของเรา unit นั้นจะได้บวกหนึ่งหมื่นครับผม
ครับ ต้องวางเริ่มวางจากด้านซ้ายก่อน
ครับ
แล้วก็ถ้าเราลงตัวสองได้ marker อย่างหนึ่งก็ไปลงด้านขวา แล้วก็ซ้ายขวาสลับไปเรื่อยๆ
ครับผม
โอเคมา
เอาล่ะเราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรก ตัวเริ่ม ride ทับได้จั่ว
จ้ะ
ขออภัยเรื่องเสียงรถเนี่ยนะผม
รถเขาแรงจะทำได้ไง จะแซงได้ไง
อ่า ดอ พี จี ข้ามไป
อืม
คิว
ที่เคยมาแล้ว
อืม front front
ฮะครับ
draw
คีที่เคยมาแล้วคีมาโอเคนะครับผมนะ
คี คี
ซึ่ง deck นี้มันเป็น Accel ก็เลยจะมี front trigger
ครับผม
ต่อไปครับมาที่เกตหนึ่ง
เกรดหนึ่งนะผมแป๊บหนึ่ง
ซึ่งตัวแรกก็คือ
โซนิโนอา skill ก็คือเมื่อ unit นี้ boost ให้ rear guard นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่เข้าสู่ soul ในสภาพความเป็นเกรดสภาอาวุธนะผม skill ต่อมาคือ auto van rear เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตหรือถูกโจม เอ้ย หรือโจมตี unit ที่มี unit นี้ boost hit vanguard การ์ดเอ่อ unit hit vanguard retire unit ใบ retire rear guard ใบหนึ่งใบและจั่วหนึ่งใบ
อ่า อธิบายครับ
เดี๋ยวมันเข้าใจยากอะดิ
อ่า ลองอ่านดู
มันก็คือโจมตี hit หรือ boost hit retire rear guard หนึ่งใบ
อ่า
จั่วหนึ่ง
อ่า แค่นี้
เออ
นะครับผมนะตะกี้คนอาจจะฟังไม่ค่อยรู้
มันเทคมันดูอ่านและกำกวมครับผม
ครับ
อืม นั่นแหละ
ต่อไป
ใบต่อมาคือมังกรบินสกายพูเทล่า skill ก็คือ เมื่อ unit นี้ถูก retire ในช่อง rear guard ใน turn ของคุณ counter blast หนึ่งนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือ
อืม ตะปุ้ย
ต่อไปก็จะเป็น มังกรกรงเล็บดุร้ายลาซาลัสเอ้ยลาซาเลเทเล็ก skill ก็คือเมื่อลงสนามนำการ์ดในบนสุดเข้าสู่เข้าสู่ soul ในสภาพความเป็นเกรดสภาอาวุธนะผม skill ต่อมาคือเมื่อ unit นี้ถูก retire soul blast หนึ่งนำเกรดสภาอาวุธไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
อืม ต่อไปเป็น พีจี
พี จีไป ข้ามไป
ต่อไปเป็นวานิลา
วานิลาข้าม
ต่อไปเป็นที่เกรดสองนะครับผม
เกรดสองก็คือ Savage Render skill ก็คือเมื่อลงสนามจากมือ อ่า คุณสามารถนำการ์ดบนสุดในสภาพคว่ำเข้าสู่ soul ของใบนี้เป็นเกรดสภาอาวุธหนึ่งใบนะผม
อืม ครับ
แต่เป็นให้ใบอื่นนะไม่ให้ตัวเอง
อ่า
skill ต่อมาคือ auto rear guard เมื่ออยู่ในโจมตี vanguard คุณสามารถเคลื่อนย้ายเกรดสภาอาวุธ อ่า กี่ใบก็เดี๋ยวนะ เกรดสภาวุธกี่ใบก็ได้ เข้าอ่ากี่ใบก็ได้อยู่ในช่อง rear guard ของคุณหนึ่งใบ ไปยัง rear guard ของคุณหนึ่งใบ ย้ายตัวแหละ เกรดย้ายเกรด
อ่าครับผม ตะกี้นี้แบบมันค่อนข้างอาจยากนะสาม deck นี้ใน อี บี ศูนย์หนึ่งอ่ะ จะเป็น deck ที่ค่อนข้างทำความเข้าใจยาก การรีวิวก็จะแบบเสียงตะกุกตะกักนิดหน่อยขออภัยจริงๆนะครับ
ใช่ ครับผม ใบต่อมาคือมังกรคมดาบเลฟิสเตโก skill ก็คือ Active Vanguard rear guard Counter Blast หนึ่ง retire rear guard ของคุณหนึ่งใบ ถ้าคุณมีมังกรปืนใหญ่ซาลันทาเทสโกหรือมังเอ้ยและมังกรคมดาบเลฟิสเตสโกทั้งหมดบนช่อง vanguard หรือ rear guard อยู่ดีที่บวกหนึ่งหมื่น
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ก็คือมีตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เกรดสามตัวหนึ่ง
ซาลิเทสโกแล้วก็เจ้าตัวนี้
เออ
นะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะ
เออ นั่นแหละ
ต่อปุ้ย
ต่อไปก็คือช้าง
อือฮึ
skill ก็คือเมื่อโจมตีในขณะ ในขณะที่คู่แข่งกำลัง call guardian จากมือ หากคู่แข่งไม่ call พร้อมกันสองใบไม่สามไม่สามารถทำการ call ได้ ไม่สามารถทำการ call การ์ดได้
อืม
skill ต่อมาก็คือเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard ทิ้งเกจพระอาวุธของใบนี้หนึ่งใบ ถ้าไม่ถ้าไม่ทำ retire ใบนี้ทิ้ง
ก็คือ skill บนก็คือฟรีเดส
เออ
ที่ต้องการสองใบ
อืม ใบต่อมาคือสเตโกซอรัส
นะจ๊ะ
ใบ top skill ก็คือ เมื่ออยู่ดีถูก retire counter blast หนึ่งนำเกจสภาอาวุธไม่เกินสองใบขึ้นมือ จบ
อืม
เอาไว้เติมมือแหละ deck นี้ไม่จำเป็นต้องใส่ดอ
ต่อปุ้ย
ต่อไปก็คือมังกรหิวโหยเมกาเล็ก skill ก็คือ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard retire rear guard ของ retire rear guard ไปหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบ ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard counter blast หนึ่งนำใบนำการ์ดได้บนสุดเข้าสู่ soul ในสภาพความเป็นเกรดสภาอาวุธบวกห้าพันตามจำนวนเกรดสภาอาวุธที่อยู่ใน soul จนจบการต่อสู้
อ่าอธิบายนะครับผมงงครับว่าเกตสภาอาวุธคืออะไรครับ
ก็คือสมมติเนาะมันก็คืออย่างนี้
ไหนครับ ขอลอง example
ไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็มีการคว่ำ
อยู่ในโซมัน
ใช่
อันนี้เรียกว่า
เกรด
สภาวุธ
อืม เป็น soul ของ
เป็นโซของสายนี้
เออ
เนาะจะเรียกว่าเกตสภาวุธนะจ๊ะ
ครับผม
ต่อปุ้ย
ต่อไปก็จะเป็นไออะไรวะ ไอมังกรปืนใหญ่ซาลันเทสซาลันกาสเทโก skill คือ Active Van Rear Counter Blast หนึ่ง retire rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ เดี๋ยวนะ ถ้าคุณมีมังกร อ่า ปืนใหญ่ซาลันเทซาลันกาเทสเทโกและมังกรคมดาบเลฟิสเตโกบนช่อง rear van และ rear บวกหมื่น
อือฮึนี่เทคเหมือนกันเนาะ
เทคเหมือนกัน ยากอ่านโคตรยากเลยเหี้ยต่อไป
ไป
Savage King skill ก็คือใน turn ของคุณ unit นี้บวกห้าพันตามจำนวนเกรดสภาอาวุธในเกรดสภาอาวุธของ unit นี้ skill ต่อมาคือ auto vanguard เอ้ย rear guard เมื่อโจมตี vanguard ย้ายเกรดหนึ่งใบ เดี๋ยวนะ คุณสามารถย้ายเกรดทั้งหมดของ unit หนึ่งใบมาไว้ที่ใบนี้
อืม ก็คือย้ายเกตสภาวุธจากตัวอื่นเข้ามาสู่ตัวมัน
เออ ย้ายหมดเลย
อืม ย้ายให้หมด ต่อไป
ต่อไปจอมเผด็จการเดดเล็ก skill ก็คือ auto van rear เมื่ออยู่ที่โจมตี vanguard soul blast หนึ่ง retire rear guard ใบอื่นหนึ่งใบเลือก rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับยู
unit นี้
เลือก retire rear guard ในแถวแนวตั้งของคู่แข่งหนึ่งใบ unit นี้ได้รับ power หนึ่งหมื่นตามจำนวนเกรดของ rear guard ที่ถูก retire ด้วยความสามารถนี้จะจบการต่อสู้
นะครับผมนะ
ไม่ ไม่ยังยากเลย
เทคอ่านยากนะครับ
ต่อ ใบใบต่อไปนะผมมังกรหิวโหยกิกาเล็ก skill คือเมื่อโจมตีนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองนะผมเข้าสู่ rear guard ทั้งหมดนะผม ตัวละใบนั่นแหละ
อืม
แล้วบวกและตัวนี้จะบวกห้าพันตามเกรดของ rear guard skill ต่อมาก็คือ Active Vanguard ทิ้งเกรดห้าใบ เลือก rear guard แถวหน้าไม่เกินสามใบบวกห้าพันถ้า dam สี่หรือต่ำกว่ายิง dam หนึ่ง
ว้าว เรียกว่าอ่านยากกันเลย
เทคบนถ้าเกิดผมเข้าใจผิดอะไรก็คอมเมนต์ได้
นะครับผมเพราะว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเข้าใจยากสามร้อย ไอ คิว Play
อืม
เหมือนเดิม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นี่คือเดดเล็กอ่ะตัวใหม่ อันนี้คือ โอ อาร์ นะจ๊ะ
ครับผม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะจัดเป็น deck ไกอาอ่า G Zone ไกอาหรือ G Zone deck เล็กดีแต่คงจะเป็น G Zone ไกอาแหละ เพราะว่า deck เล็กมันเล่นกับบาย
อืม เนาะ
อืม
โอเค ก็นะ ขอปิดคลิปเลยละกัน ก็จบแล้วครับกับคลิปนี้กับการรีวิว Vanguard ชุด V E B ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น deck Tachikaze ชอบไหมเอ่ย ชอบอะไรแชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike Delta Review มี Fanpage นะจ๊ะ ขึ้นมา นะจ๊ะไปกดติดตามกันได้แล้วมีอีกเพจหนึ่งก็เขาไม่ค่อยอยากให้โปรโมทละ แต่เพิ่งลงคอนเทนต์ไปนะ
อืม
ติดตามกันได้นะครับ อย่าทำอะไรจะทำไป Delta Review ขึ้นมา นะจ๊ะ
ลง มันก็มีลงในช่องเหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่อาจจะลงเร็วลงช้ากว่าแค่แค่นั้น
นะครับผมแต่คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ยาฮู